บันทึกขณะจอดนะครับผมถ้ามีรถมากระแทกครับ เขาจะติดอัตโนมัติครับ พร้อมกับบันทึกนะครับ ครับ แล้วก็ล็อกไฟล์ นี่คือบันทึกขณะจอด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ามีการชนหรือมีแรงสั่นสะเทือนกับตัวรถ เขาก็จะติดพร้อมกับบันทึกแล้วก็ล็อกไฟล์นะครับ เป็นประโยชน์ในกรณีที่เราจอดรถครับ นะครับ เขาก็จะหยุดทำงาน ถ้ามีการชนอีกเขาก็จะติดอีกครับ สมมติว่าการชนคือการเคาะ ครับ ครับ เขาก็จะติดครับ นี่คือการทำงานของ บันทึกขณะจอดครับผม ครับ แล้วสักพักก็ประมาณ สิบ วินาทีถึง สิบห้า วินาทีครับ เขาก็จะดับตัวลง ครับ เขาก็จะดับตัวลงครับ ขอบคุณครับ